TawanReview สวัสดีครับ Hello everyone, this is TawanReview Channel. In this video clip, I will speak both Thai and English. ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการล็อกหน้าจอตัวรีโมท T สิบสี่ S G. In this video clip, I will show you how to lock the screen of
Futaba T fourteen S G.
ปกตินะครับเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้ Normally you can move this toggle. เวลาที่เราต้องการล็อกนะครับ แค่เพียงกดปุ่มตัวนี้นะครับ Home and Exit. When you want to lock the screen, you can see the key. เราก็จะเห็นตัวเครื่องหมายกุญแจขึ้นมานี่ เห็นไหมครับ กุญแจจะขึ้นตรงนี้ When you want to unlock ถ้าต้องการปลดล็อกครับ press this button แบบนี้ กุญแจก็จะหายไป เราสามารถหมุนได้ ถ้าล็อกนะครับ กดล็อก เนี่ย พอกดล็อกจะทำอะไรไม่ได้เลย Nothing happen when you lock unlock. อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ It will be great if you press subscribe. Happy fun flying. TawanReview Thailand สวัสดีครับ